ครับ สวัสดีนะครับผม พบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้องนะครับผมเนาะ ต้องบอกว่ามื้อนี้พี่น้อง มีเรื่องที่น่ายินดีเกี่ยวกับอีหล่าน้อยเฮา น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะ พร้อมครอบครัวพี่น้อง ล่าสุดเนาะครับผมเนาะ ทางบ่าวโทนได้ลงรูปนี้ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวของบ่าวโทนเองเนาะครับผม คือรูปอีหล่าน้อยพร้อมครอบครัว และกะเจ้าหน้าที่กรมที่ดินเนาะครับผมเนาะ ถ่ายรูปคู่กับโฉนดที่ดินพี่น้อง หลังจากที่หลายคนเนาะครับผมเนาะ แสดงความเป็นห่วงเกี่ยวกับเรื่องโฉนดที่ดินของอีหล่าน้อยว่าได้ไป แยกออกมายังเนาะครับผมเนาะ ก็เห็นคอมเมนต์หลายๆ คอมเมนต์ที่แสดงความเป็นห่วงตลอดมาเนาะครับผมเนาะ ซึ่งเมื่อวานนี้พี่น้องเราก็ได้ดูคลิปจากทางช่องป้านาง ป้านางก็บอกว่าทีมงานรถตู้นะครับผม เดินทางเข้าในเมืองเพื่อที่จะไปเซ็นรับโฉนดที่ดินนะครับผมเนาะ แต่วันเมื่อวานอาจจะไม่มีภาพออกมา ซึ่งบ่าวโทนเนาะครับพี่น้องได้โพสต์รูปนี้ เฮ็ดให้แฟนคลับ FC ของอีหล่าน้อยต่างเข้าไปแสดงความยินดี เชื่อว่าหลายคนพี่น้อง ยินดีกับอีหล่า ยินดีกับครอบครัวอีหล่า เห็นภาพแบบนี้แล้วภูมิใจนำอีหล่าน้อยเฮาเนาะครับผมเนาะ ถึงแม้ที่ผ่านมาเนาะครับผม มันจะมีเรื่องราวที่เฮ็ดให้พี่น้อง FC เกิดความบ่สบายใจกัน เกิดความเป็นกังวลกันเนาะครับผมเนาะ กับเรื่องที่อีหล่าน้อยสร้างบ้านอยู่ขณะนี้ เรื่องที่ดินที่อีหล่าน้อยเฮาก็กำลังสร้างบ้านอยู่ตอนนี้เนาะครับผมเนาะ ก็มีพ่อๆ แม่ๆ FC ล่ะพี่น้องแสดงความเป็นห่วงกันเข้ามาหลายเนาะครับผม บ่ว่าจะเป็นทางช่องทางต่างๆ ยูทูบต่างๆ เนาะครับผมเนาะ หลายๆ ช่องที่นำเสนอข่าวเกี่ยวกับอีหล่าน้อย ก็เห็นพ่อๆ แม่ๆ FC แสดงความเป็นห่วงกันเข้ามา มื้อนี้พี่น้องเนาะครับผม อีหล่าน้อยเฮารับเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้อง สำหรับโฉนดที่ดินนะครับผมเนาะ แปลงที่แยกออกมาที่สร้างบ้านอีหล่าน้อย ตบมือสวดๆ พี่น้อง ยินดีกับอีหล่าน้อยเฮาแน่พี่น้องนะครับผม นี่ล่ะพี่น้อง เด็กน้อยอายุแค่ 17 ย่าง 18 ปี พี่น้อง เข้าวงการตั้งแต่อายุ 16 ปี บ่แม่นเรื่องง่ายๆ เด้พี่น้องที่จะประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้ เส้นทางชีวิตของอีหล่าน้อย เชื่อว่าหลายคนได้เห็นมาแล้ว ได้เจอมาแล้ว ได้สัมผัสมาแล้ว กว่าจะมาฮอดมื้อนี้มันบ่แม่นเรื่องง่ายดอกพี่น้อง และผมก็เชื่อว่าอีหล่าน้อยเราต้องภูมิใจในตัวเจ้าของแน่นอนพี่น้อง ยินดีกับน้อง ยินดีกับครอบครัว ภูมิใจในตัวลูกสาวเรา ภูมิใจในตัวของอีหล่าน้อย ขอให้เดินบนเส้นทางนี้อย่างมั่นคงเนาะครับผม ขอให้อยู่กับพ่อๆแม่ๆ FC แบบนี้ไปโดนๆ อยู่สร้างความสุข อยู่สร้างรอยยิ้ม อยู่สร้างเสียงหัวเราะ อยู่สร้างน้ำตาเนาะครับผมเนาะ ในบางเรื่อง มีความสุขไปกับลูกสาวคนนี้ อยู่แบบนี้ไปโดนๆ เป็นที่รักของพ่อๆแม่ๆ FC แบบนี้ไปโดนๆ เชื่อว่ามื้อข้างหน้า นี่บ่แม่นจุดสิ้นสุดของความสำเร็จของอีหล่า มื้อข้างหน้า อีหล่าจะประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นกว่านี้อีก คลิปนี้บ่าวอีสานก็ขอทิ้งท้ายด้วยภาพบรรยากาศบ้านอีหล่ากันแล้วกันพี่น้อง บ้านหอบฝัน บ้านที่มีความฮักความแพง บ้านที่มีความฝันของพ่อๆแม่ๆ FC อยากเห็นความฝันของอีหล่าเป็นจริงนะครับผมเนาะ ทิ้งท้ายไปด้วยภาพบรรยากาศนี้พี่น้อง
ลูกสาวชาวนาห่างบ้านมาไกลแดนนาดอน ถิ่นคนปันบอนจากบ่อนนอนที่เคยอาศัย ความทุกข์ความยากมีความลำบากคนเคยเว้าใส่ ลบคำมินด้วยแรงหัวใจ มายืนจับไมค์ส่งเสียงวอนวอน สาวนาลาดอนยังจำคำสอนพ่อแม่เอิ้นสั่ง ให้หานให้สู้อย่าลงความหวัง สิพ่ออีหยังให้อดทนไว้ คือทอดหน้าพ่อแม่ ลูกเมื่อยหลายแท้จนน้ำตาไหล คิดฮอดคำเว้าแล้วมีแห่งใจ สิอดทนไปให้ฮอดปลายฝัน คันเมื่อยบ่ยานยานแต่บ่มีงานทำชีวิตของสาวหมอลำ เที่ยวไปกลมแฟนทั่วทิน ความจนมันบีบ หากินเลี้ยงชีพชาวศิลปิน วางมือต้องน้ำตารินย้อนคำหมิ่นคนเขาเว้าเย้ย ก็บ่เป็นหยัง เห็นแฟนๆนั่งอยู่หน้าาน แค่นี้ก็ใจเบิกบาน เส้นทางฝันบ่ทันฮอดถึง ลบความเหนื่อยล้า ก็ย้อนมี ใจ ผู้เบิง ลูกหลานมาขอสนเพิงบ่ทันฮอดเคิงเด้อเส้น ทางฝัน ขอบคุณค่ะ คันเมื่อยบ่ยานยานแต่บ่มีงานทำชีวิตของสาวหมอลำเที่ยวไปก็แฟนทั่วทิน ความจนมันบีบหากินเลี้ยงชีพชาวศิลปิน บางมือต้องน้ำตารินย้อนคำมินคนเขาเว้าย้าย ก็บ่เป็นหยังเห็นแฟนๆนั่งอยู่หน้าหานแค่นี้ก็ใจเบิกบานเส้นทางฝันบ่ทันฮอดเทิง ลบความเหนื่อยล้า ก็ย้อนมี ใจ ย้าย ก็บ่เป็นหยังเห็นแฟนๆนั่งอยู่หน้าหานแค่นี้ก็ใจเบิกบานเส้นทางฝันบ่ทันฮอดเทิง ลบความเหนื่อยล้า ก็ย้อนมีใจ ผู้เบิง ลูกหลานมาขอสนเพิงบ่ทันฮอดเทิงเด้อเส้นทางฝัน ให้รักอุ้มชั่วนานนานลูกอีสาน อย่าลืมหมอลำ ขอบคุณค่ะ
ฝากเด้อฝากลูกฝากหลานฝากพี่ฝากน้องคนอีสาน